เปิดสถานะหัวใจล่าสุดภณณวัสน์ยอมรับแม่ห่วงแต่ไม่ได้หวง เผยค่อยเป็นค่อยไปไม่รีบ เรียกได้ว่าตอนนี้กำลังถูกแฟนๆจับตามองเป็นอย่างมากสำหรับเรื่องความรักพระเอกหนุ่มอย่างภณณวัสน์ที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ออกมาเปิดใจว่าไม่โสดแล้ว จนทำเอาเหล่าแฟนๆรีบหาวาบสาวที่เจ้าตัวคุยกันอย่างขมักเขม้นก็ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นคุกกี้ยดานั่นเองล่าสุดด้านภณณวัสน์ได้เผยในส่วนของคุณแม่ที่มีความเห็นต่อเรื่องดังกล่าวนี้ว่าอยากให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปส่วนในเรื่องพามาเจอแม่ก็ค่อยๆไม่ต้องรีบพร้อมกล่าวเพิ่มเติมอีกว่าคือแม่ก็เป็นห่วงแหละแต่ไม่ห่วงหรอกเพราะเขาอยากให้ดูแลตัวเองดีๆจริงๆผมก็ไม่ได้คุยเรื่องความรักกับแม่ส่วนมากจะเป็นเรื่องงานมากกว่ารอให้เข้าที่เข้าทางค่อยว่ากัน